สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมเป็นดวงรายเดือนนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ใต้ description เขียนนาทีเอาไว้ตรงหน้าคลิปอีกต่างหาก YouTube เลื่อนได้นะคะ เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ฟังอะไรเลยนะคะ มันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆนะคะ ว่าทำไมต้องเกริ่นเยอะแยะมากมายต้นคลิปจำเป็นจะต้องเกริ่นและต้องบอกเป็นประจำนะคะนี่เป็นหลักการของกิ่งฟ้านะคะ ต้องทำแบบนี้นะอ่ะฉะนั้นแต่ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่าอยากฟังชิลๆสบายๆนะคะไม่ได้รีบร้อนอะไรก็สามารถฟังต่อเนื่องทั้งคลิปของกิ่งฟ้าได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับ 12 ราศีที่กิ่งฟ้าแยกแต่ละคลิปนะคะ เป็นประจำเดือนเมษายน 2568 หรือ 2025 เรียกว่าเป็นสงกรานต์ Days นะคะหรือปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ มันอาจจะแปลกใจตรงที่ว่าทำไมกิ่งฟ้ามาเห็นหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าดวงรายเดือนจะมีแต่มือกับไพ่อะไรเงี้ยค่ะ กิ่งฟ้าก็ขออนุญาตนะคะทำสลับไปสลับมาแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ แล้วก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะคะ เพื่อที่ตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณจะได้ไม่เบื่อนะคะ ในการดูคลิปหรือกิ่งฟ้าในการทำคลิปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าก็อยากจะมาอวยพรในปีใหม่ไทยนี้ขอให้ทุกท่านที่ดีกับกิ่งฟ้านะคะ เป็นแฟนช่องที่ดีหรือว่าอาจจะเพิ่งมาติดตามกันใหม่ๆ แล้วก็ดีกับกิ่งฟ้ามากขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความราบรื่นราบเรียบนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ทั้งกายและใจทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะ ขอให้คุณได้รับกำลังใจดีจากคลิปนี้ไปนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อให้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะ ถ้าพี่ไพ่หรือกิ่งฟ้าเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าบางคลิปที่จะมีพี่หินเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ให้กับทุกท่านเนี่ยต้องการที่จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไร กิ่งฟ้าก็จะทำนายตามพลังงานพี่ไพ่ตามนั้นเลยนะคะ กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณจะได้รับกำลังใจข้อคิดเล็กๆน้อยๆจากกิ่งฟ้า หรือจากพลังงานไพ่กลับไปนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าก็ถือว่าเป็นกำลังใจก่อนบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้สม่ำเสมอในทุกๆคลิปนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงใด ๆนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อาจจะอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ บางคนโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับ แต่ถ้าคุณอยากจะให้มันเร็วขึ้นให้มันช้าลงมันทำได้หมดเลย YouTube จะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ กดคลิกเข้าไปเขียนกดตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับเร็วปรับช้าได้หมดเลยแล้วแต่เรานะคะ เพราะมันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆค่ะ ที่กิ่งฟ้าแบบต้องบอกเป็นประจำนะคะว่า พูดแบบเร็วเกินไปนู่นนี่เนี่ยคือกิ่งฟ้าต้องแจ้งแบบนี้ว่ากิ่งฟ้าทำคลิปมา ปีนี้เข้าปีที่ 9 แล้วค่ะ แล้วกิ่งฟ้าก็เป็นตัวเองมาโดยตลอดนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะแล้วกิ่งฟ้าสะดวกแล้วก็มันเป็น character มันเป็นแนวทางในการทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าเป็นแบบนี้ค่ะกิ่งฟ้าเลยสะดวกใจแบบนี้แล้วก็ถ้าสมมติให้ปรับช้าลงหรือเป็นแบบอย่างอื่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ตัวตนของกิ่งฟ้าแล้วสุดท้ายกิ่งฟ้าก็จะกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิมฉะนั้นYouTube มันปรับได้ก็ให้ปรับตรงนั้นไปนะคะแต่ถ้าบางคนแบบว่าที่โอเคแบบเนี้ยก็ไม่ต้องปรับแล้วก็ฟังต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่แบบหลายๆท่านแบบยังฟังกิ่งฟ้าต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ใครที่สนับสนุนกิ่งฟ้าทุกช่องทางหรือว่าดีกับกิ่งฟ้ามาโดยตลอดกิ่งฟ้าก็ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปเลยนะคะ โอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2568 หรือ 2025 นะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเรามาเริ่มกันเลยเป็น guideline ก่อนนะ drive แล้วเดี๋ยวค่อยเจาะลึกตามหัวข้อนะคะ อย่างเช่นเดิม fulfillment healing โอเค พลังงาน ขอเพิ่มอีกนิดนึง โอเค innocence พลังงานเนี่ยเขาจะบอกได้เหมือนกันนะคะว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการเดินทางบ่อยๆ แต่ถ้าเราบอกว่าก็ไม่ได้ไปไหนค่ะอาจารย์ มันอาจจะเป็นการท่องโลกออนไลน์ ใช้สื่อออนไลน์ค่อนข้างเยอะ หรือบางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยที่พักอาศัย หรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงาน หรือปรับเปลี่ยนย้ายตำแหน่งเป็นได้หมดหรือมันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงทำอะไรใหม่ๆการเดินไปข้างหน้าการก้าวกระโดดไปข้างหน้า การปรับเปลี่ยนการพัฒนานั่นเองนะคะ แล้วไพ่อะค่ะมันจะขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าการทำงานเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ช่วงนี้คุณก็ ทำงานเยอะแต่มันก็อาจจะมีการที่คุณจะได้ประสบการณ์หรือว่ารายได้เพิ่ม แต่คุณก็จะโชคดีว่าอาจจะเจอเจ้านายเจอลูกน้องหรือเจอลูกค้าหรือเจอใครสักคนที่แบบอยู่เคียงข้างเราโอเคมากๆค่ะ มันเหมือนกับว่างานอาจจะเยอะมันอาจจะหนักหรือมันอาจจะมีเครียดบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ แต่มันจะมีคำเตือน อย่างหนักแน่นคือเรื่องคำพูดคำเจรจาของคุณค่ะ หรือเรื่องการสื่อสารเอกสารสัญญาได้ด้วย ฉะนั้นคิดก่อนพูดไม่ได้บอกให้คิดมาก แต่ให้คิดพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เราพูดออกไป มันเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นหรือเปล่า หรือว่าเราพูดแล้วมันไปทำร้ายอะไรหรือเปล่า แต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะการพูดจาตรงตรงไปตรงมาเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ต้องดูสถานการณ์แล้วแต่สถานการณ์กันไปนะคะ แต่สิ่งไหนที่จำเป็นต้องพูดตรง เพื่อให้มันเข้าใจไปเลยก็ต้องพูด กิ่งฟ้าเลยบอกว่ามันแล้วแต่เหตุการณ์ แล้วแต่ situation ที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นด้วยละกันนะคะ แล้วไพ่ก็เตือนในเรื่องของเอกสารสัญญา หรือว่าคุณจะดูอะไรแบบในเรื่องผลประโยชน์ หรือสมมติเราต้องลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครเนี่ย คือต้องดูให้มันละเอียดมากๆเฮ้ยกิ่งฟ้าบอกอีกนิดนึงนะคะ พอดีกิ่งฟ้าเจ็บเส้นเสียงนะ เนื่องจากพูดมาหลายคลิปมันอาจจะต้องพูดเสียงเบานิดนึง หรือบางทีเสียงมันสั่นนิดนึงนะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ อ่ะ ถัดไป บางท่านถ้าคิดจะออกรถก็มีโอกาสที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อหรือ burnout หาอย่างอื่นทำเลยค่ะแบบอาจจะแบบถ้าสมมติเราบอกว่าเราออกจากสิ่งที่เราทำไม่ได้ ก็ต้องหางานอดิเรกเพิ่มเติมหรือไปท่องเที่ยวหรือพักผ่อน พักสมองมันช่วยได้จริงๆนะคะ มันเหมือนไปรับพลังงานดีๆ พลังงานด้านบวกจากการที่เราไปท่องเที่ยว มันก็จะช่วยได้อีกทางนั่นเองนะคะ แต่ไพ่ขึ้นว่าคุณมีโอกาสได้รับความสำเร็จ เพราะไพ่ขึ้นเป็นไพ่พิเนตขึ้นมาคือความโชคดี victory คือความสำเร็จชัยชนะ หรือคุณอาจจะเจออะไรบางอย่างที่เรียกว่าจากสถานการณ์ที่แบบมันอาจจะไม่ดีอยู่ดีก็แบบมีอะไรบางอย่างมาช่วยเหลือเราแบบไม่คาดคิดคาดฝัน บางสิ่งบางอย่างที่เป็นความโชคดีอ่ะมันกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณ จากสถานการณ์ที่มันไม่โอเคกำลังจะโอเคขึ้นนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าดวงช่วงนี้ของคุณต้องพูดตรงๆคือดวงกำลังจะขึ้นนะคะ แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อถ้ากิ่งฟ้าพูดคำนี้แปลว่าดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณแต่ในเวลาเดียวกันอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนต้องระวังให้มากนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่อง ของ การทำงาน ดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างการงาน อันนี้เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ in love with บางคนบอกว่ารักงานที่ฉันทำมากๆ บางคนบอก ใช่เหรออะไรเงี้ย <laughs> จะบอกแบบนี้นะ บางคนรักงานที่ทำจริงๆ ถ้ามันเป็นงานที่เรารู้สึกถนัดเป็นสิ่งที่เราทำได้ทุกวัน ไม่ใช่ว่าเราทำงานเป็นหนึ่งซอมบี้ไปทำงานอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เนาะ แต่ถ้าเราได้แบบโชคดีแล้วกัน ได้มีโอกาสที่ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ย กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่ามันยิ่งดี มันจะยิ่งแบบ up level ตัวเองเลย แต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากไปหางานที่รู้สึกว่าตัวเองชอบทำหรือทำได้อะไรเงี้ย ก็ควรหาสิ่งนั้น แต่ถ้าเราบอกว่ามันไม่ได้จริงๆ เราต้องทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ชอบ 100% แต่มันดีเป็นงานที่ดีอย่างเงี้ย ก็ต้องอดทนค่ะ คือกิ่งฟ้าก็ให้กำลังใจได้อย่างเดียวจริงๆนะคะถัดไป Ace of Wands นะคะ Judgment Queen of Wands ค่ะ เรื่องการงานของคุณโอเคนะโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามา แล้วไพ่ขึ้นเหมือนการเกิดใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ อะไรที่มันไม่ดีมันหลุดพ้นออกไปค่ะ มันกำลังจะจบลงแล้วไพ่ขึ้นเศรษฐี เศรษฐีหมายถึงว่าอะไร ในสถานการณ์เรื่องการทำงาน มันแปลว่า แต่เดี๋ยวกิ่งฟ้าดูเรื่องการเงินแบบเจาะลึกให้อยู่แล้วเนาะ แต่ไพ่มันจะบอกเป็นลักษณะค่ะว่า บางคนยิ่งทำงานเยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะ แต่บางคนบอกว่าเงินเดือนมัน fix อันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจ แต่มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะค่ะ มันก็จะเหมือนกับว่าการทำงานของคุณช่วงนี้มันน่าจะเป็นเหมือนการกอบโกย เป็นช่วงเวลาแบบนาทีทองที่จะกอบโกย แล้วเผลอๆแบบว่าอาจจะมีโอกาสต่างๆที่มันวิ่งเข้ามาหาตัวเรา เราต้องอาจจะต้องคว้าโอกาสตรงนั้นเอาไว้นะคะ ต้องลองทำดูอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะบอกว่าต้องไปดีลกับหลายๆฝ่ายหลายๆคน connection มันเพิ่มเข้ามา สถานการณ์ประสบการณ์ก็จะมีเข้ามานั่นเองนะคะ และไพ่ขึ้นทางที่ดี เรื่องการทำงานของคุณ พี่กุมารบอกโอเค มันกำลังจะเจอสิ่งที่ดี เจออะไรที่มันเป็นเรียกว่าเป็นความมงคลละกันนะคะ แล้วไพ่ขึ้นสะพานบุญอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือหนุนนำคุณ อีกมุมนึงอาจจะแปลว่าคุณได้รับการแนะนำอะไรเงี้ย คืออย่างที่กิ่งฟ้าบอก connection หรืออาจจะแปลว่ามีคนอาจจะพยายามดึงตัวเราไปทำงาน เป็นได้หมดเลย แต่ให้ระวังในเรื่องสถานการณ์ ในเรื่องอารมณ์ น้ำโห ควบคุมอารมณ์ให้ดี อารมณ์ของเราสำคัญมากๆนะคะเพราะไพ่ขึ้นว่าบางทีบางครั้งเราจะรู้สึกปี๊ดแตกกับบางสิ่งบางอย่าง คิดซะว่าบททดสอบพุทโธธัมโมสังโฆค่ะ <laughs> แต่ถ้ารู้สึกว่ามันอารมณ์มันไม่ได้มันเดือดดาลมากๆ พยายามออกจากสถานการณ์ตรงนั้นก่อน แล้วว่าถ้าเราอารมณ์เย็นลงค่อยกลับมาพูดอีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะบางทีบางสถานการณ์อ่ะเราจะเย็นทุกอย่างไม่ได้ ดูแล้วแต่สถานการณ์กันไป แต่ขอให้ทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอนะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นว่าถ้ามองมุมหนึ่งช่วงนี้คุณจะมีไฟในการทำสิ่งต่างๆมายิ่งขึ้น มีไอเดียปิ้งปังความคิดสร้างสรรค์ อยากทำนู่นทำนี่ หรือว่าอาจจะมีงานที่เราจะต้องแบบต้องคิดต้องทำต้อง เขาเรียกว่าเยอะสิ่งอะถ้าพูดตรงๆตอนนี้นะคะ ต้องทำเยอะสิ่ง แต่ทำได้รอดทุกสถานการณ์มั่นคงมากดีมากเวอร์ดีค่ะ จบรู้เรื่องนะคะ ในเรื่องการทำงานดีมากๆค่ะ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ทุกอย่างหลาย ๆ อย่าง มันกำลังเป็นใจให้กับคุณนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนการศึกษาเราเป็นยังไงบ้างนะคะ การเรียนเนี่ยไพ่ขึ้น Tower ขึ้นมาสถานการณ์ช่วงนี้อ่านกันนะ Six of Pentacles ขึ้นมาขออีกใบหนึ่งนะคะ Two of Swords คือไพ่อ่ะมันขึ้นว่าบางคนนี่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะบางคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบรู้สึกว่าทำสอบไม่ได้หรือว่าแบบไม่เข้าใจเลย คือมันเหมือนกับว่าเราต้องขอความช่วยเหลือค่ะในประมาณนี้ หรือว่าบางคนบอกว่าสอบไม่ผ่านสอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ กิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณนะ คนเรามันมีพรสวรรค์และความเก่งที่แตกต่างกัน อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ อย่าคิดว่าเอ้ยมันไม่มีโอกาส มันมีโอกาสอยู่ครั้งใหม่ๆ กิ่งฟ้าเลยบอกว่าบางทีบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เวลาของเรา แต่อนาคตก็ไม่แน่ ก็อาจจะเป็นเวลาของเราเป็นช่วงเวลาของเราในสักวันหนึ่งนะคะ แต่ไพ่มันขึ้นว่าจะมีคนช่วยเหลือ ถ้าสมมติเรามีปัญหาในเรื่องการเรียนการศึกษา หรือว่าบางคนแบบเปรียบเปรยว่าเรียนไม่ทันไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเข้าหาความช่วยเหลือจากเพื่อน หรือโดยเฉพาะกับครูบาอาจารย์ หรือคนที่เป็นเจ้าของวิชานะคะ หรือเข้าหาผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือเราได้อีกทางหนึ่ง แต่ถ้ามองอีกมุมนึงบางคนอาจจะมีการ plan ที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือแบบเปลี่ยนโยกย้าย หรือมีการซิ่วเปลี่ยนย้ายคณะก็เป็นได้ แต่ถ้าต้องพูดตรงๆถ้าบางคนจะเรียน เพื่อเป็นงานอดิเรกหรือเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ เดือนนี้พักก่อนเพราะไม่มีเวลาเหมือนจะไม่มีเวลาเรียน นะคะ ฉะนั้นอาจจะแบบพับโปรเจกต์ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันในเดือนอื่นๆ หรือเดือนหน้าก็ได้เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ไพ่เขาก็บอกว่า ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้นะคะใครกำลัง เรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเพิ่มเติมหรือหลักจิตวิทยาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเรียนไปเลยดีมากๆอันนี้คือพูดเพิ่มเติมเฉยๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมากๆนะคะในเรื่องการเรียนการศึกษาแต่ถ้าบางคนอาจจะอยากเรียนเพื่อต่อปริญญาต่างๆเพื่อเอามาแบบต่อยอดในเรื่องการทำงานต่างๆอะค่ะ มันเหมือนเป็นการแสวงหาอยู่ในช่วงนี้ละกันนะคะเพราะว่าไพ่มันยังขึ้นเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่ายังอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจมีความคิดอยู่อะไรประมาณนี้แต่อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำก็เป็นได้สำหรับในเรื่องของ การเงินค่ะเป็นยังไงบ้าง Six of Swords Two of Cups Three of Wands Queen of Pentacles Page of Swords The World จริงๆการเงินของคุณโอเคนะใช้ได้นะคะแต่มันอาจจะเป็นได้เหมือนกันว่า ช่วงนี้เนี่ย อาจจะหมดเงินไปกับบริวารบุตรลูกหรือแม้กระทั่งแบบ สรรพสัตว์เลี้ยงยังได้เลยอะคุณมันอาจจะหมดไปกับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกจำเป็นต้องจ่ายออกไปจำเป็นที่ต้องใช้ออกไปประมาณนี้นะคะหรือหมดเงินไปกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์คือต้องบอกแบบนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่ทุกคนเนาะบางคนอาจจะหมดเงินไปกับพวกแบบ เติมเงิน <laughs> ในเรื่องเกมระวังนิดนึงนะคะหรือว่าถ้าบางคนอาจจะบอกว่า จำเป็นต้อง สมมติบางคนทำงานพวกสื่อออนไลน์มันอาจจะใช้พวกการตลาดยิงแอดอะไรเงี้ยเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างนะเพราะกิ่งฟ้าไม่ได้มีความรู้ตรงนี้นะแต่ไพ่แค่ขึ้นบอกเฉยๆว่าถ้าลงทุนอะไรไปกับสิ่งที่จำเป็นลงทุนไปเลยทำไปเลยดีมันจะได้ผลตอบแทนมาดีมากๆแต่ช่วงนี้คิดพิจารณาดีๆว่าจำเป็นหรือไม่นะคะไพ่เลยบอกแบบนี้แค่นั้นเองเพราะว่ามันอาจจะหมดเงินหรือเสียเงินไปบางส่วนเพื่อได้ผลกำไรตามมาในอนาคตมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่กิ่งฟ้ากลับมองว่าการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นหรือสถานการณ์กำลังจะดีขึ้นมันจะมีความคลี่คลายเกิดขึ้นไพ่ขึ้นอโหสิกรรมพอมาพูดถึงเรื่องการเงินมันแปลว่ากำลังจะดีขึ้น กำลังจะดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วไพ่ขึ้นง่ายๆสบายๆมันแปลว่าใช้จ่ายคล่องแต่อย่าคล่องปลื้จนเกินไปคือออกหมดก็ไม่ได้เนาะมันก็ต้องมีเข้ามีออกแบบแต่ พอๆกันนะคะ ถ้าใครคิดจะเก็บเงินเพื่อไปซื้อของมีค่าอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเอามาต่อยอดสมมติเปรียบเปรยเนาะไปซื้อทองเนี่ยเห็นด้วยนะคะเห็นด้วยมากๆนะคะแล้วไพ่ขึ้นธาตุน้ำสมบูรณ์มันอาจจะออกแต่มันก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็โฟลว์ค่ะราบรื่นราบเรียบการเงินกิ่งฟ้ากลับมองว่าดีไม่ดีไม่แย่แต่ก็แบบ แต่ถ้าเราตั้งใจมากๆในการเพียรพยายามในการทำมาหากินยังไงเงินก็เข้ามาสะพัดค่ะมันอยู่ที่สถานการณ์ของแต่ละคนแต่จริงๆมันไพ่ขึ้นควีนถือเหรียญส่วนมากแล้วมันคือโอเคดีอยู่แล้วอะค่ะเป็นทุนเดิมนะคะ ฉะนั้นอยู่ที่การใช้จ่ายเงินของแต่ละคนต้องมีสติด้วยนะจ๊ะสติสำคัญมากๆจ้ะ เรามาดูต่อนะคะสำหรับ ใน เรื่องของความรักคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้าง มีโอกาสที่จะมีคนเดิมๆคนเก่าๆกลับมาบางคนบอกว่าไม่ต้องการพลังงานเก่าๆค่ะอาจารย์กิ่งฟ้าเข้าใจใจเย็นนะคะคนเดิมๆคนเก่าสามารถเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าคนเคยรู้จัก คนก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่าเสมอไปแต่บางคนอาจจะบอกว่าเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักเลยแต่พอมาเจอกันคุ้นเคยจังเลย คนเราเนี่ยกิ่งฟ้าบอกเสมอไม่มีเหตุบังเอิญที่ได้มาเจอกันมันเคยมีบุญมีกรรมมีวาสนาอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ มันเหมือนกับว่า เคยเจอกันมาก่อนแต่จำกันไม่ได้ในอดีตกาลอดีตชาติไม่ต้องย้อนไปไกลเนาะแต่มันจะเป็นลักษณะนั้นมันจะมีเข้ามาในลักษณะนั้นเข้ามาค่ะแล้วก็คนที่จะเข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้างถ้าพูดตรงๆคือต้องเรียนรู้กันอีกเยอะนะคะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจค่ะแต่คุยกันไปเรื่อยคุยขำๆได้แต่อย่ารีบร้อนเพราะไพ่มันยังขึ้นว่ามันมีอะไรอีกเยอะที่เรายังไม่รู้ในตัวเขาแล้วเขาก็ต้องมีอะไรอีกเยอะที่ยังไม่รู้ในตัวเรา พลังงานเลยขึ้นว่าคุยเล่นๆได้แต่อย่าจริงจังแต่ พูดเพิ่มเติมถ้าบางคนมี ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะกิ่งฟ้าเข้าใจเป็นคนแบบเป็นลักษณะคำว่า open relationship หรือว่า ไม่ได้ผูกมัดมีความรักที่แบบไม่ผูกมัดกันคุณต้องตกลงกันให้เข้าใจ นะคะเพราะว่าระวังปัญหาจะตามมาถ้าไม่ตกลงกันให้เข้าใจนะคะเพราะบางคนเป็นรักที่แบบเขาเรียกว่า friend with benefit เราโตๆกันแล้วเนี่ยเราคุยกันตรงๆนะถ้าสมมติว่าคุณก็ตกลงให้เคลียร์แต่ถามว่าถ้าในลักษณะเขาว่า friend with benefit มีเข้ามาไหมสามารถมีได้แต่คุณต้องดูดีๆโสดจริงไหมไม่ใช่ว่าไปเอาใครก็ไม่รู้ที่ไม่โสดมาไม่เอานะคะอย่าหาทำนะโสดโสดโสดกับโสดเจอกันไม่ว่ากันอย่าผิดศีลธรรมแค่นั้นพอ เพราะบางทีเราผิดศีลธรรมเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะค่ะวิบากกรรมมันเข้ามาหาทำให้แบบเรื่องต่างๆมันรวนในชีวิตเราได้เลยนะบางทีมันไปโดนเรื่องอื่นๆนะคะนะคะก็ฉะนั้นอย่าหาทำอะไรที่เป็นเรียกว่าวิบากกรรมแล้วกันนะคะแต่ถ้าสมมติเราคุยแบบเราอยากแบบมีรักแท้แบบ คุยกันนานๆไม่เปลี่ยนคู่บ่อยๆอะค่ะ กิ่งฟ้ากลับมาว่าเดือนนี้เหมือนมันเป็นเดือนที่ต้องดูกันไปก่อนแต่ถ้าบางคนบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครก็อยู่โสดไปก่อนรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานไปก่อนก็ได้นะคะไม่ว่ากันก็ถือเป็นช่วงที่แบบเราจะแบบทำอะไรที่แบบทำเงินทำอะไรอย่างเงี้ยทำอนาคตให้มั่นคงแล้วเดี๋ยวไม่แน่ความรักมันจะมีเดี๋ยวก็มีเข้ามาของมันเองสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนจะชัดเจนกันไหมไพ่ยังขึ้นยังคงไม่ชัดเจนเพราะไพ่มันยังขึ้นการตัดสินใจ ยังมีอะไรที่ลังเลและโลเลใจกันอยู่สำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Pentacles นะคะ Three of Swords Eight of Cups The Moon เป็นคำเตือนแล้วกันไม่ใช่ว่าทุกคู่จะเป็นแบบที่กิ่งฟ้าพูดนะอันนี้ฟังเป็นแนวทางพออย่าไปตีกันอย่าเอาดวงไปทะเลาะกันนะคะฟังอย่างมีสตินะ ระวังนิดนึงการเลิกลากันการทะเลาะกันการมีปัญหาหรือว่าการห่างเหินการน้อยอกน้อยใจการที่มันบางทีมันทะเลาะกันจากปัจจัยอื่นหรือปัจจัยภายนอกหรือมันเกิดจากมันมีอะไรบางอย่างที่มันยุทำให้มันเกิดปัญหาได้ถ้าคุณจับมือกันแน่นพอรักกันมากพอคุยกันเดี๋ยวก็จะเข้าใจกันแต่ถ้าคุณรักกันไม่มากพอจับมือกันไม่แน่นพอปัญหาเกิดแน่นอนถึงขั้นเลิกลาได้เลยฉะนั้นเราดูดวงตรงนี้แหละเพื่อเป็นมนุษย์เหนือดวงต้องระวังเอาไว้เท่านั้นเองถ้าเรารักกันดีไม่ต้องกลัวถ้าความรักของคุณมันล่อแร่ตอนนี้เนี่ยคุณต้องระวังให้มากนะคะถ้าไม่อยากเลิกกันปรับกันให้ได้แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันเข้ากันไม่ได้จริงๆก็จะต้องเป็นว่าต่างคนต่างเดินกันคนละเส้นทาง ไปเติบโตกันคนละเส้นทางประมาณนั้นละกันนะ แต่ถ้ามันมีเรื่องการขอโทษนะคะทำร้ายร่างกาย ไปกันไม่ได้ค่ะจบยังไงก็ต้องจบค่ะ นะไม่ว่าเราทำร้ายเขาหรือกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครหรือว่าเราโดนทำร้ายก็ตาม มันต้องจบค่ะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างแต่งงานต้องระวังตามคล้ายๆกับคนที่มีคู่เลยทำนายคล้ายกันเลยระวังนิดนึงการมีปัญหาการทะเลาะกันการไม่เข้าใจต้องจับมือกันให้แน่นนะคะอันนี้คือขอคำทำนายคล้ายกันเลยก็คือถ้าสมมติคนที่แต่งงานกลับไปฟังคนที่มีคู่มันจะเหมือนกันเลยนะคะระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะในสถานการณ์ตอนนี้นะคะไม่อยากทำนายแบบนี้เลยแต่ไพ่เขาขึ้นเตือนถือว่าเราเป็นการระมัดระวังแต่ถ้าเราบอกว่ารักเราดีเรามั่นคงให้ข้ามคำทำนายนี้ได้เลยนะคะเรื่องสุขภาพค่ะ King of Pentacles The Strength King of Wands The Sun จริงๆถ้าสมมติใครที่แบบหน้าตอนนี้กำลังป่วยอยู่หรือเป็นโรคที่รักษาหายได้อาการจะดีขึ้นแล้วไม่กลับมาเป็นอีกหรือว่าเป็นยากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเอาตรงๆไพ่อะจะไม่ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรมากมายมันเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรน่ากลัวในเดือนนี้นะคะแต่ก็ต้องระวังเอาไว้อยู่ดีแต่ถ้าจะเป็นมันจะเป็นแบบทั่วๆไปมากกว่า แต่หนึ่งอย่างต้องระมัดระวังเรื่องร้อนใน นะคะระบบในร่างกายมันร้อนล่ะหรือว่าบางทีเหมือนแบบ แต่จริงๆมันก็น่ากลัวนะในบางมุมเหมือนสโตรกเลยอย่างเงี้ยหรือว่าระวังในเรื่องพวกเส้นเลือดต่างๆความดันนะคะควบคุมสถานการณ์ดีๆในเรื่องความดันด้วยละกันนะคะ เหมือนระบบความร้อนในร่างกายอ่ะมันต้องระวังนิดนึงแล้วก็ ในเรื่องพวก ตัวร้อนไข้หวัดคัดจมูกอะไรพวกนี้ค่ะต้องระวังเป็นโรคทั่วๆไปนิดนึงถ้ามองอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะแต่กิ่งฟ้าขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีกันทุกคนนะ สำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ถ้าใครดีกับเราอย่าลืมดีกับพวกเขากลับนะคะนั่นคือพระในบ้านแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะแต่ละคนเจอสถานการณ์ไม่เหมือนกันแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกว่าถ้าใครดีกับเราให้ดีกลับด้วยนะคะแต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวโดยที่เราไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีคะการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัดแต่ได้กิ่งฟ้าดูเพิ่มให้ว่าเดือนนี้ทำบุญกับอะไรแล้วมันจะดีเนาะพลังงานนะคะจะขึ้นว่าอ๋อโอเคเป็นการสร้างพวกโบสถ์สร้างวิหารก็ได้สร้างพวกโรงพยาบาลโรงเรียน สร้างที่สาธารณประโยชน์เน้นเป็นอิฐหินปูนทรายกับเบื้องได้หมดเลยนะคะได้หมดเลย แล้วก็ เวลาเราทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราคนที่มีพระคุณครูบาอาจารย์แล้วให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะอย่าลืมเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตามแต่รับบุญกุศลตรงนี้ไปด้วยนะคะการแผ่เมตตาบางคนมีความเชื่อไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าพูดเลยนะบางคนบอกว่ายิ่งแผ่เมตตาเขาจะยิ่งมีฤทธิ์เด่น ไม่จริง 1ทำให้ใจเราเบา 2ยิ่งแผ่เมตตานะคะมันอาจจะเป็นการหลุดพ้นเราเนี่ยหลุดพ้นเรามีความสุขก่อนนะคะแล้วก็บางทีศัตรูกลับกลายเป็นมิตรได้หรือไม่เช่นนั้นก็คือถ้าเขาไม่ดีกับเราจริงๆก็คือจะหลุดพ้นออกจากกันไปเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าสมมติอย่างกิ่งฟ้าถ้ากิ่งฟ้ามีเจ้ากรรมนายเวรแล้วกิ่งฟ้าแบบอาจจะนึกหน้าได้หรือทราบชื่อนามสกุลกิ่งฟ้าก็จะแผ่เมตตาให้กับตัวเขาแล้วก็เทวดาประจำตัวเขาค่ะไปเรื่อยๆจนกว่ากิ่งฟ้าจะพอใจนะคะการแผ่เมตตาแบบนี้มีแต่ผลดีไม่ได้มีผลเสียแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายเขาด้วยมันจะทำให้ใจเราสูงขึ้นด้วยซ้ำไปการแผ่เมตตามันทำให้เราคิดอะไรบางอย่างได้มันมีสติมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็หมั่นสวดมนต์ทำสมาธิด้วยการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้นะคะแล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 3-4 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎใครทำคนนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิลองหากิจกรรมอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ค่ะวาดรูปวาดเขียนออกกำลังกายนะคะหรือว่า อาจจะเป็นการ social detox ต่างๆควรทำนะคะละจากสื่อออนไลน์บ้าง ไปอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้มันก็จะช่วยให้ผ่อนคลายสมองไปอีกแบบหนึ่งนะคะก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าก็จะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนอีกแบบนึงก็คือกด Store หรือว่าร้านค้าในช่องของ YouTube กิ่งฟ้าได้นะคะกิ่งฟ้าก็จะมีปักตะกร้ากิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆมากๆนะคะนำมาต่อยอดหรือพัฒนาช่องในการทำต่อไปนั่นเองนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ